อาจจะที่ก็จบไปเป็นการฟ้อน การรำในบทเพลงของวัดป่าเซาน้อย ในโอกาสนี้คณะจำฟ้อน
มี เพลงนะครับเพลงแม่ระมิงครับ
กำลังจะฟ้อนเพลงแม่ระมิงแห่งบทเพลงหนึ่ง เป็นการถวาย พุทธปูจาธรรมปูจาสังฆปูจา อาจาริยปูจาพร้อมกับด้วยเป็นการมุทิตาจิต แด่ท่านพระอาจารย์พระมหาสุรชัยอธิจิตโต เลขานุการเจ้าคณะตำบลสันปุเลยเขตที่สอง ที่ท่านพระอาจารย์นั้น มีความมานะอุตสาหะ ตั้งใจเรียนภาคเพียรเรียนหนังสือบาลี จนเป็นพระมหาปริญญาธรรมเจ็ดประโยคพ้นห้องว่าปริญญาเอก ตอนนี้เชิญชวนพ่อแม่ศรัทธาญาติโยม ได้ชื่นชมความอ่อนช้อยงดงามของจังฟ้อน ตำบลสันปุเลยของเฮาเนอะ
น้ำแดงตายหา เอื้องเงินดอกเปา แอบเคียงดู เอื้องแสนเอื้องฟ้า ขึ้นผู้บิน บินสอดไป มา สอดสร้อยมา ลา แหวกม่านใส่ยอ ยามเมื่อได้ชม ม่วนใจ บ่น้อยแดนดงดอกไฟ อันงาม ทุ่งน้ำปิงแม่ระมิง เขตข้ามเมืองบุญเมืองธรรม แต่ กาลงจางงาม จางแดงตายหา เหมือนดอกเบา ตะเคียนอยู่ ยาว ปืนแสน ปืนฟ้า ขึ้นผู้ บินสอดไป มา สอดสร้อยมา ลา
ครูครูครูแม็ก ครูแม็กเพลงของนักเรียนที่รำอวยพรมีก่อน ครูแม็ก เพลงนักเรียนที่รำอวยพรมีไหม แล้วว่าครูก๊อฟ มีแฮนดี้ได้หรอ ที่ได้รำอยู่นี้ก็คือขบวน สตรีคุณสุภาพสตรีของตำบลสันเปลือยเรียกว่ากลุ่มอัตลักษณ์ล้านนา เออครูเก่ง มีมีเอาเสียงที่ได้เลย สดกันโอเค กลุ่มนี้ เป็นผู้สูงวัยที่มีศักยภาพในด้านร่างกายที่ดีงาม ดูแลหุ่นรักษาหุ่นดีเนาะ ขอเสียงปรบมือหน่อยให้กลุ่มอัตลักษณ์